สถานี Health Plus Channel โดยรายการพลังใจ ขอเชิญร่วมแสวงธรรมบูชาพุทธคุณ ณ เมืองแห่งอารยธรรมพุทธศาสนาประเทศ Srilungka ไปกับท่านอาจารย์ทองทิพย์โอภาโส ร่วมเดินทางจาริกแสวงบุญ ดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา พร้อมนำท่านนมัสการสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และทรงคุณค่าที่สุดอาทิ เมืองอนุราชปุระ พิพิธภัณฑ์มหาเจดีย์ของโลก ศรีมหาโพธิ์มหาวิหาร นมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งอัญเชิญมาจากประเทศอินเดีย และเป็นหน่อที่มาจากต้นแรกที่พระพุทธเจ้าทรงประทับและทรงตรัสรู้ โลหะปราสาท ในอดีตมีความสูงถึง เก้า ชั้น นมัสการสุวรรณาลิกเจดีย์อายุกว่า สองพัน ปี นมัสการทูปารามปฐมเจดีย์ เจดีย์ที่เก่าแก่ที่สุดของ Srilungka สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระรากขวัญเบื้องขวา สถูปอภัยคีรี และเชตวานารามเจดีย์ ชม วัดมัลลวัตตะ หรือวัดบุพาราม จุดเริ่มต้นของลัทธิสยามวงศ์ และวัดแห่งนี้ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความสัมพันธ์อันยาวนานของชาวไทยและ Srilungka บ้านพี่เมืองน้อง และในครั้งนี้ท่านจะได้นมัสการวัดพระเขี้ยวแก้ว นมัสการองค์พระทันตธาตุ ได้เข้าสู่หอมนเทียนพระธาตุ ห้องชั้นในสุดที่ประดิษฐานพระเจดีย์บรรจุพระธาตุเขี้ยวแก้ว มีเจดีย์ซ้อนกันเจ็ดชั้น ซึ่งเป็นทองคำทั้งหมด พร้อมประดับด้วยเพชรดินจินดา ซึ่งยากแก่การหาชมได้ทั้งชีวิต ชมการแสดงพื้นเมือง ระบำแคนดี้ ที่มีชื่อเสียงของประเทศ Srilungka พร้อมร่วมทำบุญถวายสังฆทาน ณ วัดที่สำคัญและทรงคุณค่าของประเทศ Srilungka พิเศษ ร่วมอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศ Srilungka เพื่อมาประดิษฐานณประเทศไทย โดยพระบรมสารีริกธาตุนี้ได้ถูกค้นพบจากการขุดค้นหาวัตถุโบราณทางโบราณคดีในประเทศอินเดีย และได้มอบให้แก่วัดศรีสุบูตินายกะเถโร พร้อมชมขบวนแห่เพราเฮรา ที่จัดขึ้นพิเศษสำหรับคณะในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเท่านั้น ครั้งหนึ่งในชีวิตกับการจาริกแสวงบุญในดินแดนแห่งอารยธรรมพุทธศาสนาที่ทรงคุณค่ามากเป็นอันดับต้นๆของโลก สำรองที่นั่งด่วนได้ที่โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ ห้า ถึง หก